สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla แนะนำสวนทุเรียนเขาขายด่วนนะครับเป็นทุเรียนพันหมอนทองอายุ 7 ปีเนี่ยทำลูกขายได้ทันทีเลย 80 ต้น รวมทุเรียน ที่โตแล้วอายุ 2-4 ปีอีก 190 ต้นนะครับบนโฉนดเนื้อที่ 7 ไร่เขาขายไร่ละ 1 ล้านบาทพิกัดอยู่ที่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีห่างจากถนนสุขุมวิท 26 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางแค่ 26 นาทีก็ถึงที่แปลงนี้แล้วนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่จะเป็นผังโฉนด เนื้อที่ดิน 7 ไร่นะครับ ด้านหน้าติดถนน 56 เมตร ด้านข้างก็เป็นถนนสาธารณะนะครับ อีก 3 ด้านเนี่ยก็ติดถนนสาธารณะนะครับส่วนด้านหลัง ติดสวนทุเรียนของเพื่อนบ้าน นะฮะ ทำเลดีครับที่ดินแปลงนี้ เป็นที่เนินเขาถ้ายืนบนเนินที่สูงที่สุดเนี่ยมองลงไปด้านล่างก็จะเห็นวิวภูเขาสวยงามอากาศดี ลองไปดูรายละเอียดในแปลงสวนทุเรียนแปลงนี้กันครับ
เขามีสองฝั่งครับโซนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโซนทุเรียนอายุ 7 ปี ขึ้นไปที่สามารถทำผลผลิตได้ในปีนี้นะฮะแล้วก็โซนขวามือจะเป็นทุเรียนอายุ สรุปแล้วเรามีทุเรียนหมอนทองต้นใหญ่อายุ 7 ปีทำผลผลิตได้เลยเนี่ย70 ต้นใช่ไหมครับ 80 ต้นสรุปแล้ว 80 ต้น แล้วมีกระดุมกับ อะไรนะ พวงมณี50 ต้นอันนั้นต้นยังเล็กอยู่ เนี่ยสภาพ พื้นที่ เป็นที่เนินเขาเตี้ยๆนะฮะเราเดินลงมาท้ายที่ กิ่งชักเริ่มเตรียม ตาดอกแล้วนะ ไหมครับ เนี่ยต้นใหญ่อย่างนี้มีทั้งหมด 80 ต้นในแปลงนี้นะครับ ทำผลผลิตได้เลย เนื้อที่ 7 ไร่ อันนี้สุดแดนแล้วครับท้ายที่แล้ว อยู่ที่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่แปลงนี้เขาขายไร่ละ1 ล้านบาทเนื้อที่ 7 ไร่ 7 ไร่ก็7 ล้านบาท แนวเขตนี้จะเป็นปลูก ต้นหมากไว้ เป็นเขตรอยต่อ สภาพ เนี่ยท่านผู้ชมครับ สวนทุเรียนตกพรมนะครับเขตรอยต่อของ อำเภอขลุงข้าม แม่น้ำเวนไปก็จะเป็นจังหวัดตราดแล้วครับ มีต้นเล็กๆแซมด้วยนะ ปลูกกระดุม พวงมณีไว้ด้วย50 ต้นเดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนอยู่บนเนินเขา ต้นเล็ก สลับกับต้นโตนะฮะต้นโตก็ทำผลผลิตได้เลย ครับนี่งามมากเลยต้นนี้ เนี่ย เป็นที่เนินเขานะครับเขาเลยไม่ได้ทำ โคกทำเนินในการปลูกลงพื้นเลย เนี่ย โคน มีสปริงเกอร์รดน้ำ2หัวนะครับ ยังมี สลับด้วยสวนกล้วยไข่ เนี่ยตัดยอดไว้นะ เนี่ยเราอยู่บนเนินแล้วครับขึ้นมาบนเนินเนี่ย เนี่ยแผนนี้ท่านเห็นสภาพ โดยรอบนะครับ อยู่บนแปลง7 ไร่ มีทุเรียนอายุ 7 ปีทำผลผลิตได้แล้วเนี่ย80 ต้นนะ และทุเรียน พันธุ์พวงมณีกับกระดุมอีก50 ต้นที่ยัง ต้นเล็กอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้คือทำผลผลิตได้แล้วนะครับ เนี่ย โซนนี้ยังเป็น อายุยัง น้อยอยู่นะ เนี่ยขึ้นมาบนเนินเขาเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็จะต้นระดับนี้ครับ อายุน่าจะ3 ปีนะฮะ3 ปีนะครับต้น เนี่ยที่มันเป็นที่เนินเขาเดินขึ้นเนินเขานะครับตอนนี้ เนินเขาขึ้นมาสวยที่สวยครับ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วม นี่ฮะ ระยะการปลูกก็น่าจะ8x8 นะครับ พาท่านเดินมาถึง บนเนินสุดแล้วครับ เขตรอยต่อ สังเกตได้ที่ต้น หมาก ปลูกต้นหมากเป็นรอยต่อ แล้วมีทาง ล้อมรอบเลยครับทางติดทั้ง3ด้านนะฮะ เนี่ย ทางสาธารณะติด ต้นหมาก นี่คือเขตรอยต่อแล้วครับ วิวสวยนะครับขึ้นมาบนนี้ อยู่บนที่สูงแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ถ่ายลงไปข้างล่าง จะเห็นทิวภูเขาแนวภูเขาสวยมาก เห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนนี้อยู่ที่3 ปีครึ่งเกือบจะ4 ปีแล้วนะครับส่วนนี้ และด้านหน้าแปลงเนี่ย ก็จะเป็น พันกระดุม นี่กระดุม นี้2 ปีแล้ว มีอยู่ทั้งหมด
รอได้เนี่ย
รวมกับก้านยาวใช่ไหม พวงมณีรวมกับพวงมณี พวงมณีรวมกันแล้วทั้งหมดมัน50 ต้นนะฮะ ก็งามแล้วนะเนี่ยวันนี้
ปีหน้าก็เล่นได้
เนี่ยปีหน้าเล่นได้แล้วเนี่ย
ปีหน้าก็ได้แล้ว
ไหนพวงมณียังไม่เห็นเลย <laughs> เนี่ยดูต้นโอ้สวย
เนี่ยปีหน้าเนี่ย ได้หมดเลย
ต้นงามเป็นแถวเลยนะเป็นแนวเลย เนี่ยดูกิ่งใช้ได้
ติดทางรถวิ่งเลย
เดี๋ยวไปดูพวงหน่อยพี่ก็ไปชี้พวงให้ดูพวงมณี พวงมณีกับกระดุมมีรวมกันทั้งหมด50 ต้นโซนนี้โซนต้นเล็ก
ปีหน้าได้ผล
โอ้นี่พวงโอ้ยงามนี่ งามพวงมณี
พวงมณีราคาดี
โอ้ ดูมันจะโตเร็วกว่ากระดุมเนาะ
โตเร็วกว่า
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่พี่ยืนเนี่ยพวงเหรอ นี่ต้นใหญ่
นี่ปีหน้าได้
โอ้โตเร็วนี่พวงเนี่ยด้านหลังอ่ะ แทงยอดสวยเลย ยอดอ่อน
เนี่ยของบนเนี่ยปีหน้าเนี่ยเฮีย
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวปีนี้เอาได้แต่ก็ไม่เอา
เนี่ยข้างบนเนี่ยโอ้งามแล้วนี่3 ปีครึ่งกับ4 ปีแล้วมั้งบนเนี้ย3 ปี3 ปีตีว่า3 ปี บนนี้ก็มีบ่อพักน้ำนะฮะ เนี่ยฮะ เป็นบ่อสำหรับ ผสมปุ๋ยผสมยาพ่น
งู งูอะไรเนี่ย
ทุเรียนแล้วก็มีขนำในสวน เนี่ย กล้วยไข่ กล้วยไข่ห่อฟอย ที่ผมยืนอยู่นี่เป็น
ทางวัดจะไม่หลงอ่ะ
บ่อบาดาล
ตรงนิดเลย
มี submerse พร้อมนะ submerse สูบน้ำขึ้นมาเติมใน บ่อน้ำบ่อน้ำนี่ลึกเท่าไหร่นะกี่เมตรนะ2 เมตรนะเนี่ยลึกดำลงไปข้างล่างเลยนะฮะ2 เมตร
มันซื้อ60เรามาถึงปั๊บ ให้100ให้115เลย ให้115
สวยมากสวยมาก
ให้ไรตกใจอ่ะให้70
วิวก็สวยต้นทุเรียนก็สวยครับ มาดูได้เลยมาดูได้เลยตัดสินใจวางเงิน
เราเลยแล้วเราให้พี่ชาย
สวย
สองหลึงเอาสองหลึง
กระดุมกับพวงมณีอยู่ด้านหน้า80 ต้นหมอนทองนะครับแล้วปลูกเสริมอีก รวมทั้งหมดในแปลง7 ไร่เนี่ยมีทั้งหมด200 กว่าต้นนะครับ เห็นไหมฮะสวยจริงๆ ท่านผู้ชมครับ นี่คือทุเรียนที่อยู่ข้างถนนนะฮะ อายุ7 ปีแล้วครับ สวย ต้นงามมาก เห็น เจ้าของที่ ทำสารแล้วนะฮะเร่งเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนนี้ออกดอก เพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมติดต่อมานะฮะ